เปิดวาร์ปครูแอนนี่ หนึ่งในนางฟ้าแห่งวงการรันเนอร์ครูสาวสุดน่ารักสไตล์เกาหลีสวยสะกดตาแถมรักสุขภาพสุดๆ ขวัญใจชาวโซเชียล ใครที่เป็นสายวิ่งคงคุ้นหน้าคุ้นตาของแอนนี่อริสาพรหมจันทร์หรือครูแอนนี่ แม่พิมพ์สายรันเนอร์ที่มาพร้อมรูปลักษณ์สวยใสสไตล์เกาหลีจนมีแฟนๆติดตามบนโซเชียลหลักหมื่นวันนี้เรามาทำความรู้จักเธอเพิ่มเติมกัน ครูแอนนี่จบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิตและมารับราชการที่จังหวัดขอนแก่นสอนระดับชั้นอนุบาลที่โรงเรียนเทศบาลบ้านสามห้านเสียมและย้ายมาประจำการที่โรงเรียนบ้านห้วยย่าเครือ จังหวัดเพชรบูรณ์ นอกจากจะเป็นคุณครูสอนเด็กๆแล้วครูแอนนี่ยังแบ่งเวลามาออกกำลังกายอยู่เสมอโดยเฉพาะการวิ่งแทบจะวิ่งออกกำลังกายทุกวันรวมไปถึงการปั่นจักรยานและเข้าฟิตเนสด้วยสายสุขภาพสุด ฮ่าฮ่า สำหรับใครที่อยากได้วาร์ปหรือสมัครเป็นแฟนคลับของครูแอนนี่สามารถไปติดตามได้ที่ Facebook ริเซอร์แอนนี่โปรเมเจนหรือจะเป็น Instagram ANNYRUNNER ได้เลย